เสียงเปิดของช่องดังขึ้นอย่างคุ้นเคย ก่อนที่บรรยากาศจะค่อยๆนำเข้าสู่ความล้ำสมัยของโลกซูเปอร์คาร์ยุคใหม่ เสียงคำว่า motormind โลกที่เครื่องยนต์มีชีวิต ดังก้องขึ้นเพื่อพาผู้ชมเข้าสู่เรื่องราวของยนตรกรรมระดับ hypercar ที่ไม่ได้ถูกสร้างขึ้นเพื่อเพียงขับเคลื่อน แต่ถูกสร้างเพื่อประกาศตัวตนของเทคโนโลยีชั้นสูงและความทะเยอทะยานระดับสุดขั้วของมนุษย์ ทุกครั้งที่พูดถึงซูเปอร์คาร์ผู้คนมักจะจินตนาการถึงเสียงคำรามของเครื่องยนต์ กลิ่นยางไหม้บนพื้นแทร็กและความเร็วสุดปลายเข็มแต่วันนี้สิ่งที่อยู่ตรงหน้าไม่ใช่แค่ รถเร็ว หากแต่เป็นผลงานศิลปะที่ถูกผสานเข้ากับวิทยาศาสตร์ขององค์การออกแบบระดับอนาคต รถคันนี้เปรียบเหมือนสิ่งมีชีวิตที่หลุดออกจากห้องทดลองแห่งอนาคต สัดส่วนทุกองศาร่องอากาศทุกเส้นล้วนถูกคิดมาเพื่อประสิทธิภาพสูงสุด ไม่ใช่เพื่อความสวยงามเพียงอย่างเดียว แต่มันคือการออกแบบที่มีจุดหมายในทุกตารางนิ้ว เมื่อแสงสะท้อนบนผิวตัวถังสีดำเงาเข้มราวกับกระจกดำ คุณจะมองเห็นเส้นสายที่คมดั่งใบมีด กรีดอากาศอย่างเฉียบคมทุกมุม คือบทสนทนาระหว่างศาสตร์ของแอโรไดนามิกกับศิลปะเชิงลึกของความเร็ว รูปทรงด้านหน้าที่ต่ำยิ่งกว่าเดิมตามแบบฉบับรถแข่งระดับ LE Man ที่ถูกดัดแปลงให้สามารถวิ่งบนถนนจริงได้ เสี้ยววินาทีแรกที่มองเห็นจะรู้สึกได้ว่ามันไม่ใช่รถธรรมดา แต่มันคือแรงปรารถนาที่ถูกหล่อหลอมให้เป็นรูปร่าง เส้นไฟเลดด้านหน้าที่เฉียบคมเหมือนดวงตาของนักล่าในความมืด ทำหน้าที่มากกว่าแค่ส่องสว่างแต่เป็นเหมือนภาษาที่ซูเปอร์คาร์ใช้สื่อสารกับโลกภายนอก พร้อมบอกทุกคนว่า ฉันพร้อมจะพุ่งทะยานแล้ว ลักษณะของไฟหน้าแนวตั้งที่แยกเป็นชั้นๆทำให้ตัวรถดูดุดันราวกับสัตว์นักล่าที่กำลังเตรียมกระโจน เมื่อเดินเข้าใกล้ขึ้นความโค้งของตัวถังด้านข้างจะสะท้อนแสงและเงาสลับกันเหมือนผิวโลหะที่กำลังมีชีวิต แผงซุ้มล้อหน้าถูกดันออกมาเล็กน้อยเพื่อสร้างภาพลักษณ์ที่มั่นคง แพร่พลังและความน่าเกรงขามออกมาอย่างชัดเจน ส่วนล้อแม็กลวดลายเฉพาะตัวบ่งบอกถึงแนวคิดการออกแบบแบบยุคใหม่ที่ต้องการทั้งความเบา ความแข็งแรงและความลู่ลมในเวลาเดียวกัน เส้นอากาศบนฝากระโปรงวิ่งย้อนขึ้นไปสู่หลังคาที่ต่ำราวกับหมวกกันน็อกของนักแข่งสายฟ้า จากนั้นไหลไปสู่ซุ้มล้อหลังที่ใหญ่กำลังดี ก่อนจะปิดท้ายด้วยดิฟฟิวเซอร์ขนาดใหญ่ที่ยึดเกาะพื้นถนนด้วยพลังงานทางอากาศอย่างเต็มประสิทธิภาพ ทุกสิ่งไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อความสวยงามเท่านั้น แต่เพื่อชัยชนะเหนือแรงต้านอากาศนี่คือเหตุผลที่ทำให้รถระดับนี้ไม่ใช่รถธรรมดา แต่เป็นเครื่องจักรที่ออกแบบเพื่อให้อากาศทำงานร่วมกันไม่ใช่ต่อต้าน เมื่อเปิดประตูภายในห้องโดยสารเผยให้เห็นถึงการออกแบบที่ไม่ต่างจากยานอวกาศ คอนโซลกลางโอบล้อมผู้ขับเหมือนแคปซูลของนักบิน มาตรวัดแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบที่สามารถเปลี่ยนโหมดการแสดงผลได้ตามสภาพการขับ ประกอบกับพวงมาลัยทรงแบนที่อัดแน่นด้วยฟังก์ชันควบคุมเหมือนของรถแข่งระดับอาชีพ ทุกสวิตช์ที่อยู่ตรงหน้าไม่ได้มีไว้เพื่อความหรูหราแต่มันคือเครื่องมือของคนที่ต้องการควบคุมพลังระดับพันแรงม้าอยู่ปลายนิ้ว เบาะนั่งแบบสปอร์ตที่รัดกระชับเข้ารูปแบบรถแข่ง ช่วยล็อกสรีระผู้ขับเมื่อต้องการเร่งจาก 0 ถึง 100 ในเวลาไม่ถึง 2 วินาที เสียงของระบบไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์ที่ทำงานก่อนสตาร์ทเครื่องยนต์ เงียบแต่ให้ความรู้สึกเหมือนเป็นการเตรียมตัวของสัตว์ร้ายที่กำลังจะตื่นขึ้น เมื่อกดปุ่มสตาร์ทเครื่องยนต์ด้านหลังคำรามขึ้นมาด้วยพลังที่พร้อมระเบิดการทำงานทุกครั้งที่แตะคันเร่ง เสียงที่ออกมาไม่ได้ดังแบบโกลาหล แต่เป็นความดุดันที่คมชัดดุจเสียงคำรามของมังกรที่พร้อมจะทะยานขึ้นฟ้า ระบบการตอบสนองของคันเร่งถูกจูนให้ไวแบบสัมผัสต่อสัมผัส ผู้ขับเพียงขยับเท้าเล็กน้อยตัวรถก็พร้อมพุ่งไปข้างหน้าเหมือนถูกดึงด้วยแรงแม่เหล็กขนาดยักษ์ ขณะขับออกสู่ถนนจริงคุณจะสัมผัสได้ถึงระดับการควบคุมที่แตกต่างจากรถทั่วไปอย่างสิ้นเชิง พวงมาลัยที่เบาแต่แม่นยำการเปลี่ยนเกียร์ที่รวดเร็วระดับเสี้ยววินาที และระบบช่วงล่างที่ปรับตัวตามพื้นถนนแบบเรียลไทม์ทำให้ตัวรถราวกับลอยอยู่เหนือพื้น แต่ยังคงเกาะถนนด้วยความมั่นใจสูงสุด ในโค้งตัวรถแสดงให้เห็นถึงการคำนวณด้านแอโรไดนามิกที่ยอดเยี่ยม ทันทีที่เข้าสู่ความเร็วสูงส่วนล่างของรถจะถูกดูดให้แนบพื้นเพื่อเพิ่มแรงกดทำให้เราสามารถเข้าโค้งด้วยความเร็วที่รถทั่วไปไม่สามารถทำได้ ความรู้สึกของแรง G ที่ดึงตัวผู้ขับขณะพารถเข้าสู่โค้งแคบด้วยความเร็วสูง เป็นประสบการณ์ที่ไม่สามารถหาได้จากรถธรรมดา มันคือการผสมผสานระหว่างความหวาดเสียวและการควบคุมแบบสมบูรณ์แบบ เมื่ออยู่ในเส้นทางตรงระบบส่งกำลังจะปลดปล่อยพลังสูงสุดออกมา การเร่งความเร็วในระดับที่มองเห็นภาพรอบข้างเบลอภายในเวลาไม่กี่วินาทีทำให้หัวใจเต้นแรงขึ้นโดยอัตโนมัติ และทุกครั้งที่เปลี่ยนเกียร์คุณจะได้ยินเสียงประทุเล็กๆจากท่อไอเสียที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว ในมุมมองของผู้ที่รักรถนี่ไม่ใช่แค่ยานพาหนะแต่มันคือเครื่องจักรที่ปลุกจิตวิญญาณทุกครั้งที่ได้ขับเสียงเครื่องยนต์คือดนตรีรูปแบบหนึ่ง แสงสะท้อนบนผิวตัวถังคือศิลปะและการควบคุมพลังระดับนี้คือความรู้สึกที่เปรียบเสมือนอิสระบนท้องถนน เมื่อถึงเวลาต้องจอดลงตัวรถยังคงดูสง่างามเหมือนอสูรสงบ ตัวถังสีดำเงาสะท้อนทุกเส้นสายของสภาพแวดล้อมรอบตัว และทุกคนที่เดินผ่านไม่อาจละสายตาได้ ไม่ว่าคุณจะเป็นคนรักรถหรือไม่ก็ตาม รถคันนี้จะทำให้คุณต้องหยุดมองและตั้งคำถามว่า อนาคตของยานยนต์จะไปไกลได้ถึงไหนอีก นี่คือเครื่องจักรที่รวมความหรูหรา เทคโนโลยีและความเร็วในระดับสุดขั้วเอาไว้ในตัวเดียว เป็นผลงานที่เกิดจากความใฝ่ฝันของมนุษย์ที่อยากสร้างสิ่งที่เร็วกว่า ดีกว่าและเหนือกว่าทุกสิ่งที่เคยมีบนถนนมาก่อน และนี่คือโลกของ motormind โลกที่เราไม่ได้แค่พูดถึงรถแต่เราศึกษาจิตวิญญาณของมัน intro อีกครั้งในช่วงท้าย นี่คือ motormind โลกที่เครื่องยนต์มีชีวิต Outro ปิดท้ายช่อง ขอบคุณที่รับชมหากคุณหลงใหลในความเร็วเทคโนโลยีและยนตรกรรมสุดล้ำอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆจาก motormind แล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไป